โอ้ตัวใหญ่มากพี่น้อง โคตรพ่อโคตรแม่กบเลยเนี่ย เป็นยังไงครับ กว่ากบครับพี่น้องบรรยากาศตามท้องไร่ท้องนานะบ้านติดทุ่งนาก็หาอยู่หากินแบบนี้ครับพี่น้องข้าวเหนียวร้อนๆนะครับดูขากบพี่น้อง ว้าว อืม เด็ดสุดๆ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับวันนี้เอกไดวิ่งพาพี่น้องมา ยิงกบนะครับที่สระ ทุ่งนาหลังบ้านนะครับ ก็มายิงกบนี่ก็ เป็นปีแล้วมั้ง ตั้งแต่ช่วงเขาทำนาปีที่แล้ว ปีนี้ก็เริ่มมาอีกแล้วครับแต่มา วันนี้ก็เอาปืนศูนย์ ปืนศูนย์นะครับปืนศูนย์ มายิงกบนะครับก็คอยลุ้นดูกันว่า มันจะมีตัวหรือเปล่าตอนแรกเราก็เดิน เดินไล่กบให้มันลงน้ำก่อน <coughs> พอเดินไล่ลงให้มันลงไปแล้วเดี๋ยวสักพักนึงมันจะโผล่ขึ้นมาเดี๋ยวเราเห็นมันโผล่แล้วค่อยยิง ไป ปฏิบัติการกันเลย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับไปพี่น้อง สำหรับปืนที่ใช้วันนี้นะครับก็จะเป็นปืนศูนย์นะฮะ ปืนศูนย์ตัวนี้ก็จะเป็น ราง ไม้นะฮะ ทรงกำคอร่องนิ้วนะครับ ช่วงชักอยู่ที่หกสิบห้าเซนนะฮะ วันนี้ใส่ยางแปซิฟิกสิบสี่ รูใหญ่ ตัด สิบหกเซนนะครับเส้นเดียวปีกค้างคาว ห้าสิบเซนนะฮะตัวนี้ปีกค้างคาวห้าสิบ สาย พี อี วันนี้ใช้ แปดสิบปอนด์ครับ ยิงกบไม่ต้องใช้เส้นใหญ่ เป็นปืนศูนย์เต็มนะครับไม่ใช่ศูนย์เปิดข้าง ลูกดอกใช้หัวพอกสี่มิลสี่สิบเซน เหมือนเดิมไกล็อกบน สำหรับลูกดอกนะฮะร้านเอกไดวิ่งมีจำหน่ายนะครับ จะเป็นหัว พอกสี่มิลสี่สิบเซนนะครับจะเป็นไกล็อกบนหรือว่าล็อกล่างก็มีนะฮะ หรือว่าจะเป็นลูกดอกเงี่ยงพับก็มีจำหน่ายนะครับ ก็คอยติดตามรับชมคลิปกันครับจัดไปครับ เห็นโดดสักตัว ลงไปแล้วครับตัวนึงครับ โอ้ ตัวใหญ่อยู่ครับ โดดไปแล้วครับนี่ครับ ตัวใหญ่ครับ สองตัวแล้วครับ กบไม่ค่อยเยอะ กบมันไม่ค่อยเยอะนะ เพราะมันไม่ใช่นาปี มันเป็นนาปังนะ นาที่เขาทำอยู่เนี่ย โอ้เดินรอบสระ เห็นกบโดดไปสองตัว รอลุ้นดู ว่ามันจะขึ้นตรงไหน ตอนนี้เราก็รอให้กบมันขึ้นก่อนนะครับ เราเดินไล่ลงไปกบมันจะโดดลงน้ำ ผมเห็นกบโดดลงน้ำแค่สองตัวนะ ฝั่งทางนี้ตัวนึงแล้วก็ฝั่งนู้นตัวนึง รอดูว่ามันจะขึ้นตรงไหน ถ้ามันขึ้นแล้วเราค่อยขึ้นปืนยิงมันนะครับตอนนี้เราก็ รอมันก่อนขึ้นแล้วครับนู่นครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะฮะ นะครับ ตัวไม่ใหญ่นะฮะ ไปครับพี่น้อง ไก่ข้างมัน โอ้ ยังแวว กะว่าจะ ช่องนี้ซะหน่อย ไม่ทันแล้วครับลงไปแล้ว โอ้ยนี่ครับอยู่ใกล้ๆผมเลยครับ เดี๋ยวขึ้นปืนก่อนครับพี่น้อง เดินมาเห็นอยู่ริมฝั่งพอดีเลยครับ ตัวนี้อยู่ใกล้มากครับ โอ้ ลีลามากลงมาจ้อย ไม่ทันยิงพี่น้อง ไปนู่นดีกว่าครับตัวใหญ่นู่น ไป ลงไปแล้ว คือแววแท้กบนะ กี้มันอยู่นี่ เดินอ้อมมามันจะเห็น ดูไปดูมามีหลายตัวอยู่นะ แต่เดินรอบสระเห็นมันโดดลงแค่สองตัว เห็นไหมครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ดูสายครับ ถ้ามันโดนแล้วมันจะดึงตึ้งตึ้งตึ้งแบบนี้นะ โดนแล้วครับครับ ตัวสวยนะครับตัวนี้ มามา โดนกิ่งไม้ข้างล่างด้วยนะครับ ดึงมาครับ นี่ครับ โดนตรงไหนเขานะครับ โอ้โหโดนหัวนะฮะ ขาดแล้วครับเดี๋ยวจับก่อนครับ โอ้ตัวใหญ่มากพี่น้อง โคตรพ่อโคตรแม่กบเลยเนี่ย โดนหัวนะฮะ โอ้ ตัวเดียวกลับบ้านได้แล้วเนี่ยไป โอ้ พี่น้องใหญ่จริง เต็มกำมือผมเลยครับ ครึ่งโลไปตัวเนี้ย <laughs> พอเลยกลับบ้านเลยครับเอาไว้ยิงวันหน้าดีกว่า มีหลายตัวอยู่นะ เดี๋ยวเอาไว้ยิงวันหน้านะครับเอาตัวเดียวก่อนครับพอนี้ก็กับข้าวมื้อใหญ่แล้วพี่น้อง กับข้าวเต็มจานนะครับวันนี้ กบใหญ่ครับเต็มมือผมเลย สุดยอดพี่น้อง นี่นะครับก็เอากระสอบปุ๋ยมาใส่นะ ใส่กบนะครับ แต่ว่ามันใหญ่จริงๆนะพี่น้องเอ้ย เต็มกำมือผมเลยวันปักลูกขามันกับมือผมดิ โอ้ อลังการงานสร้าง สุดจริงครับตัวนี้ ใหญ่จริง นี่ครับใส่ถุงเข้าไปเลยครับ ตัวเดียวกลับบ้านเลยพี่น้อง ผัดเผ็ดกบวันนี้ ขึ้นอยู่ใกล้นี่นะครับ นี่ฮะเห็นไหมครับ ปล่อยมันก่อนครับเดี๋ยววันหน้าค่อยมายิงใหม่ครับเอาตัวเดียวพอครับ ยิงไปเยอะก็ไม่สดครับใส่ตู้เย็นไว้ไม่อร่อยฮะ เดี๋ยววันหน้าค่อยมา โตยไว้นะไอ้หนูไป เฮ้ไม่ยอมไปตอนที่แรกคือเปรียวแท้ ดูดิลอยอ่องล่องผู้ใหญ่นั่นน่ะ ไม่ใช่ตัวเล็กนะเห็นแล้วอยู่ในน้ำเหมือนตัวเล็กนะเห็นแต่หัวป๊อกๆหน่อยเดียวนะ ดูใกล้ดิ ไม่ยอมไป ลงแล้ว <laughs> ไปพี่น้องกลับบ้าน นี่นะครับกบของเรา ทำเรียบร้อยผมไม่เอาหนังออกนะ original ครับ แล้วก็จะมีใบกะเพราใบมะกรูดนะฮะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเครื่องแกงครับเครื่องแกงก็จะมี ตะไคร้พริกแห้งกระเทียมหอมแดงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเอาไปโขลกก่อนแต่ไป แก้ว น้ำปลาไม่กระเชฟนะครับใส่เข้าไปครับ ซีอิ๊วขาวครับใช้นี่นะครับซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะครับ ตาเด็กสมบูรณ์ ใส่รสดีครับ โอเค ชอบหวานผัดหวานครับนิดนึงครับ กบตัวนี้ตัวใหญ่นะมันใหญ่เกินเดี๋ยวผมจะเอาน้ำใส่ไว้เยอะๆแล้วก็ ตุ๋นไว้ให้มัน นุ่มสักหน่อยนะครับเพราะว่าเนื้อมันค่อนข้างจะเหนียวนะ พอน้ำมันเริ่มแห้ง กบมันก็จะ นุ่มนะฮะ ตัวมันใหญ่เกินดูขามัน ใหญ่ไม่ใหญ่ดูเลย ใหญ่จริง ตุ๋นไว้ก่อนครับ ดูสิโอ้โห น้ำแห้งกำลังพอดีครับ อันนี้ก็ นี่ครับใบกะเพราและใบมะกรูดใส่ลงไปเลยครับ สุดท้ายใส่นี่หน่อยนึงครับ น้ำมันหอยน้ำมันหอย เป็นยังไงบ้างครับคั่วกบน่ารับประทานไหมครับ แก้ว เป็นยังไงครับ คั่วกบครับพี่น้องบรรยากาศตามท้องไร่ท้องนานะบ้านติดทุ่งนาก็หาอยู่หากินแบบนี้ครับพี่น้อง นี่นะฮะ ก็คั่วกบ หอม ตามแบบฉบับของเอกไดวิ่งนะฮะคลิปวิดีโอนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ละกันกับข้าวก็เรียบร้อยนะครับขออนุญาตกินข้าวก่อน อ่าเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับพี่น้องคลิปหน้าจะไปหาอะไรทำกับข้าวอะไรก็คอยติดตามรับชมคลิปกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับดูขากบพี่น้อง ว้าว อืม เด็ดสุดๆกบตัวใหญ่ทำกับข้าวได้มื้อนึง แล้วก็ต้องตุนไว้นานๆหน่อย ถ้าไม่งั้นมันเหนียว กบมันเท่า <laughs> ถ้ากบใหญ่เอาไปสับละเอียดอะ กระดูกมันแข็งกินยากต้องสับเป็นชิ้นแบบนี้นะ อืม อร่อยมากพี่น้อง แก้ว